และครั้งนี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรมที่จัดขึ้นมาก็คือเทศกาลไฟของเรานะครับภายใต้คอนเซปต์ Light of Nature Color of กาญจนบุรีจะมีไฟประดับตามอาคารนะครับตามธรรมชาติต่างๆในบริเวณรอบๆร้านเราจะมีอุโมงค์ไฟแล้วก็จะมีทะเลดาวอยู่ด้านนี้นะครับนับล้านดวงครับผม สวัสดีครับโจครับจากร้าน CHAN nature cafe กาญจนบุรีครับ ที่นี่คือคาเฟ่มัทฉะนะครับสำหรับคนที่ชอบชาเขียวและก็มัทฉะนะครับตั้งอยู่บริเวณร้านอาหารคีรีมันตานะครับร้านเราเนี่ยจะเป็นสไตล์นอร์ดิกนะครับตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาธรรมชาติที่นี่เปิดได้ประมาณ1ปีแล้วครับ ที่ผ่านมาเนี่ยครับเราก็มีกิจกรรมจัดตลอดทั้งปีนะครับซึ่งจะมีอีเวนต์ใหญ่ๆที่ผ่านมาก็คือ Balloon Festival นะครับและครั้งนี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรมที่จัดขึ้นมาก็คือเทศกาลไฟของเรานะครับภายใต้คอนเซปต์ Light of Nature Color of กาญจนบุรีครับ คอนเซปต์ของเรานะครับก็จะมีไฟประดับตามอาคารนะครับแล้วก็ตามธรรมชาติต่างๆในบริเวณรอบๆร้านเรานะฮะจะมีอุโมงค์ไฟแล้วก็ไฟประดับต้นแคคตัสที่เราปลูกเองครับผมและที่สำคัญนะครับก็จะมีทะเลดาวอยู่ด้านนี้นะครับนับล้านดวงครับผม ร้านของเรานะครับก็จะมีเครื่องดื่มที่เป็นมัทฉะหลากหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็เป็นเบเกอรี่นะครับที่ตกแต่งธีมคริสต์มาสครับผมนอกจากนี้ก็ยังมีเบเกอรี่อื่นๆอีกมากมายให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะเลยครับ ในช่วงเทศกาลนะครับร้านเราเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการที่จะมาชมไฟประดับนะครับแนะนำให้มาตั้งแต่ 5 โมงเย็นนะครับถึง 3 ทุ่มครับผมครับพิกัดร้านนะครับตั้งอยู่บริเวณที่เดียวกับคีรีมันตานะครับถนนกาญจนบุรีไซโยกนะครับ 8 กิโลเมตรจากตัวเมืองกาญจนบุรีครับผมก็ฝากขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับที่ต้องการมาเสพบรรยากาศสวยๆนะครับเรามีมุมถ่ายรูปมากมายนะครับพร้อมไฟประดับที่เราตั้งใจจัดขึ้นนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพบกันที่ CHAN nature cafe กาญจนบุรีครับ
Premiumbeat.com.